ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม ครับ อันนี้ จานแบบไม่มีขั้วนะครับ มาอีกแล้วครับ จานแบบไม่มีขั้วนะครับ ลูกค้าที่ไลน์ที่โทรมาจากกี้นี่บอกว่าดูแล้วจะไปซื้อที่นั่นที่นี่ ไปซื้อเลยเชิญเลยครับใครจะขายเท่าไหร่ก็ช่างเขา ผมมีสาขานี้สาขาเดียวแล้วไม่มีที่อื่นครับ ใครสนใจอยากซื้ออะไรก็มาอยากซื้อของถูกก็มาอยากซื้อของแพงก็มาโทรมาครับ อย่ามาพิมพ์มาได้นี่เดี๋ยวผมจะโพสต์ด่าเลยนะ ครับ นี่ครับนี่ผมจะรีวิวจานใบนี้ให้ดูนะครับ จานไม่มีขั้วนะครับผมฟันได้ทุกหน้า ดูนะครับ ตูดสวยๆนะครับผม นี่ครับ อยากได้ลายไหนก็บอกครับทำเองครับ อยากได้ลายไหนบอกได้เลย ครับผมนี่ ครับของขึ้นแล้ววันนี้ ดูครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่แป๊บนึงขออนุญาตตั้งกล้องก่อน แป๊บนึงนะ เนี่ยครับ ฟังเสียงก่อนนะ เห็นไหมครับ เสียงแล้วก็ดูตา ตื้นไหมตาสวยไหมดูตาเหี่ยวนะ เนี่ยความสวยงามนะเอาดูเดี๋ยวนะ นะครับ เห็นไหมครับตาไม่มีลึกเห็นไหมครับ เอาให้ดูเลยนะ บางคนจะดูตาเห็นไหมดูตาเหี่ยวไหมมันโผล่ไหมแหกตาดูก่อนนะครับ แล้วอย่าโทรถ้าไลน์จะโทรมาหาผมอย่าไปแอบอ้างว่าร้านนั้นร้านนี้ขายถูกนะไปซื้อเลย ครับจะซื้อที่ไหนไปเลย
ตอนแรกก็ปกติดีอะค่ะ
ผมมีที่สาขานี้สาขาเดียวร้านผมอยู่ที่อุดรครับ
ปัญหาแล้วเขาก็ไม่เคยมีประวัติที่ว่าไปรักษาไปกินยาอะไรก็ไม่มีคุยกับแม่เขาอะนะ
นี่ครับผม นี่ดูตานะครับ มันไส้ไลน์มาหาเราพูดอ้างอันนั้นอันนี้ เอาดูครับผมจะรีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวดูทีละลูกก่อน ให้ดูทีละลูกก่อนเนี่ยครับคือ เราจะฟันเอาอะไรเราฟันไปได้เลยนะครับเนี่ยนะครับฟันหมุนไปได้เรื่อยๆเห็นไหม เอียว นะครับ สองครับ เนี่ย ฟันไปได้เรื่อยสี่เห็นไหมครับ ฟันไปได้เรื่อยๆเลยเนี่ยฟันไปได้หมด ในจานใบที่ฟันสามลูกที่ฟันได้หมดเลยนะจะเอาลูกไหนลูกไหนขึ้น เนี่ย จะเอาลูกไหนลูกไหนขึ้นฟันเป็นตองฟันเป็นอะไรแล้วแต่นะเนี่ย เห็นไหม ผมไม่ได้ครอบฝามันก็เลย อันนั้นยากๆหน่อย นะครับจะฟัน5 3อะไรก็ เห็นไหม ยกไม่ถนัดเห็นไหมครับ
ทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นนะฮะรวมทั้งวันนี้มีคดีสำคัญทั้งเรื่องกรณีลูกที่
ฟันเอาตองเอาอะไรก็ได้นะครับผม
นี้เองนะพาไปทำแผนเดี๋ยว
เห็นไหม
คดีอื่นมันมีคดีหนึ่งที่น่าสนใจ
ยกให้ดูเลย FC
กรณีผู้ชายคนหนึ่งบอกไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วอยู่ๆกลับมาที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง
เอาดูนะครับ
กลายเป็นศพเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรีบมาฮะ
เดี๋ยวนะ ยกไม่ถนัดกล้องเห็นไหมครับ ตีไม่ถนัดกล้อง เห็นไหม ตอง6ธรรมดาเนี่ยถ้าเราหัน6เข้าเนี่ยมันจะเป็นเบรกนะเนี่ยแต่นี่มันไปได้อีกนะ ฟันได้4ก็ได้นะเห็นไหม เนี่ย มันไปได้หมดเลย เห็นไหม อ้าว จาก4แล้วเป็นอะไรเป็น2ก็ได้2เห็นไหม มันไปได้หมดเลย เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วแต่เราจะเอาอะไรเอาตอง2ตองอะไรถ้าเรายกเบาๆก็เป็นงานนะครับ ยกเบาๆยกขึ้นก็เป็นงานเลย2เลย ผม
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวจากราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผม ต้องธรรมดามันต้องครอบฝานะครอบฝาจะได้งานเลย
เกล้าโปรดกระหม่อมส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์
เห็นไหม ไม่ได้ครอบฝา
ในการที่นายเบนิโต เอส อากิโนที่ 3 อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์
สนใจก็โทรมาครับ
ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่
ชอบแบบไหนก็โทรมา
24 มิถุนายน 2564 ความว่าพณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา
ครับ ฟัน6 5 อย่างนี้ก็ได้ เห็นไหม
ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวการถึงแก่อสัญกรรม
ผมไม่อยากบอกว่าเล่นแบบไหนแบบไหนผมเพราะว่าถ้าคนสนใจเขาก็โทรมาเราจะรีวิวให้ดูนะ
นายเบนิโตเอสอากิโนที่ 3 อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ผู้นำผู้อุทิศตนต่อหน้าที่
ไปเรื่อยได้เลยดูตู่ก่อน เนี่ย แล้วจะมาซื้อของผมอย่ามาอ้างผมว่าร้านนั้นร้านนี้นะ
เพื่อประเทศและประชาชนชาว
ของผมจะขึ้นนะ
ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วย
อ้าวดูครับ ที่ไหนขายถูกไปเลยเชิญพ่อมันขายเลยเนี่ย
ท่าน ชนชาวฟิลิปปินส์สำหรับความสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่
โอ้ เป็นแบบนี้ก็มีผมก็เคยเจอครับผม
องคมนตรีเชิญสายบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวิสุทธาจารย์พระธรรมวชิรญาณและพระเทพวชิรมุนีณวัดบวรนิเวศวิหาร
เห็นไหมครับ ฟันได้หมดฟัน4ก็ได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปราธรสุวรรณรัตน์องคมนตรี
เห็นไหม เนี่ย
เชิญสัญญา
ฟันสี่ฟันห้าฟันสองได้หมดแล้วครับ
ไปถวายแด่พระธรรมวิสุทธาจารย์พระธรรม
ฟันสี่ฟันห้าฟันสองสองสองห้า
พระเทพวชิรมุนีณวัดบวรนิเวศวิหาร
สองสองสี่เนี่ย เห็นไหม 224 225ได้หมดดึง
ในการนี้องคมนตรีจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา
ออกดึงเข้าดึงอะไร
ศรี
ได้หมดเอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม
เครื่องทองน้อย
ต้องการคนที่จะซื้อของจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ามาป่วนในเพจผมนะครับ
พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราช
ผมมีเบอร์เดียวครับ 0968145668 0876984568 นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ในนั้นนะครับ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มิถุนายน 2500
ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม